สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับนะครับ บัญชีม้านะครับ ทุกคนก็พอจะทราบข่าวแล้วก็ข้อมูลกันมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ธนาคารกรุงไทยแนะวิธีตรวจสอบซิมและเบอร์มือถือนะครับ ไม่ตรงชื่อบัญชีโมบายแบงกิ้งนะครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งขั้นตอนตรวจสอบซิมเบอร์มือถือไม่ตรงชื่อบัญชีโมบายแบงกิ้งที่ผูกไว้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะครับ 2565 ที่ผ่านมานะครับ จากกรณีที่กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะครับได้ยกระดับปราบปรามบัญชีม้านะครับ หากซิมเบอร์มือถือไม่ตรงกับการใช้งานโมบายแบงกิ้งให้เริ่มดำเนินการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายนเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมไม่เช่นนั้นนะครับ ท่านจะไม่สามารถนะครับ ใช้งานโมบายแบงกิ้งนะครับจะถูก นะครับระงับการใช้งานชั่วคราวนะครับล่าสุดธนาคารกรุงไทยนะครับแจ้งวิธีการดำเนินการทำอย่างไรนะครับหากชื่อและเจ้าของซิมเบอร์มือถือไม่ตรงกับชื่อบัญชีโมบายแบงกิ้งนะครับ ที่ผูกไว้เพื่อให้ชื่อผู้ใช้งานตรงกับชื่อเจ้าของซิมนะครับ สำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีและ โมบายแบงกิ้งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ จาก ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารเตรียมยกระดับความปลอดภัยการใช้งานแอปกรุงไทยนะครับ Next นะครับ และเป๋าตังนะครับโดยตรวจสอบซิมการ์ดผูกกับโมบายแบงกิ้งนะครับ ให้ชื่อตรงกันก่อนมาตรการจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า DE นั่นเองนะครับ จะมีผลบังคับใช้นะครับโปรดตรวจสอบข้อมูลชื่อบัญชีและก็โมบายแบงกิ้งและชื่อที่ลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ตรงกันนะครับโดยจะดำเนินการเริ่มจาก 2 กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติที่เปิดบัญชีและโมบายแบงกิ้งตั้งแต่มกราคมปีพ.ศ. 2565 ที่ข้อมูลพาสปอร์ตนะครับผู้ถือครองซิมการ์ดโมบายแบงกิ้งกับเจ้าของบัญชีธนาคารไม่ตรงกัน แล้วก็กลุ่มลูกค้าคนไทยและชาวต่างชาติที่เปิดบัญชีและโมบายแบงกิ้งตั้งแต่นะครับมกรานะครับปี 2565 ที่ทางกสทช.แจ้งว่าปัจจุบัน ไม่พบข้อมูลผู้ถือครองซิมการ์ดนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเราก็ขึ้นบนหน้าจอให้นะครับเป็นรายละเอียดนะครับต่างๆ ส่วนนะครับส่วนวิธีการตรวจสอบความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ด้วยตนเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับกดดอกจัน179แล้วก็ดอกจันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักแล้วกดสี่เหลี่ยมนะครับแล้วกดโทรออกนะครับหากพบว่าชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือนะครับไม่ตรงกับชื่อบัญชีธนาคารท่านสามารถดำเนินการได้โดยนะครับ อันนี้ผมจะขึ้นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้คือเราตรวจสอบแล้วนะครับโดยการกดดอกจัน179ดอกจันนะครับ ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัว13หลักนะครับ อันนี้ถ้าตรงก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่ตรงนะครับ บัญชีธนาคารท่านสามารถนะครับดำเนินการได้โดยนะครับ ทางเลือกที่1นะครับ ติดต่อผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมนะครับเพื่อขอเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ เบอร์มือถือให้ตรงกับชื่อบัญชีธนาคารนะครับนี่คือทางเลือกที่1นะครับ ส่วนทางเลือกที่2นะครับติดต่อสาขาของธนาคารเพื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับโมบายแบงกิ้งให้ตรงกับชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ทางเลือกที่3กรณีต้องการขอยกเว้นมาตรการนี้ท่านสามารถติดต่อสาขาของธนาคารเพื่อยื่นคำขอเข้ากลุ่มยกเว้นเช่น บุคคลในครอบครัวผู้ไร้ความสามารถผู้เสมือนไร้ความสามารถผู้พิการและกลุ่มนิติบุคคล โดยท่านจะต้องแสดงเอกสารยืนยันตัวตนและเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันบัญชีโมบายแบงกิ้งของท่านถูกระงับการใช้งานนะครับโปรดดำเนินการภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับท่านผู้ชมส่วนรายละเอียดนะครับเราก็ขึ้นบนหน้าจอให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือดอกจัน179ดอกจันตามด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน13หลักแล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับส่วนใครที่ชื่อและชื่อไม่ตรงนะครับก็ให้ทำตามขั้นตอนนะครับที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเอาเป็นว่านะครับก็ถ้าใครไม่ตรงก็รีบดำเนินการตามที่เราระบุไว้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งแล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ